มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ประวัติการก่อตั้งมหาวิทยาลัย วันที่ 19 ตุลาคม 2532 ได้จัดตั้งสถาบันวิจัยเพื่อการเกษตรและฝึกอบรม วันที่ 26 เมษายน 2538 ได้จัดตั้งเป็นวิทยาเขตสกลนคร วันที่ 18 มกราคม 2548 ได้รวม 2 หน่วยงาน ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ปัจจุบันเปิดสอน 2 คณะ ได้แก่ คณะทรัพยากรธรรมชาติ และคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี คณะทรัพยากรธรรมชาติประกอบไปด้วย สาขาพืชศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ สาขาการแพทย์แผนไทย สาขาเทคโนโลยีการอาหาร สาขาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีประกอบไปด้วย สาขาวิศวกรรมโยธา สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาบริหารธุรกิจ สาขาศิลปศาสตร์ และสาขาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ดอกไม้ประจำวิทยาเขตสกลนครคือ ดอกทองกวาว สีประจำวิทยาเขตสกลนครคือ สีชมพูและสีน้ำเงิน ผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมที่โดดเด่นของวิทยาเขตสกลนคร วิทยาเขตสกลนครได้รับนโยบายจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ให้เป็นจุดเน้นคลัสเตอร์ Food and Health เพื่อส่งเสริมความมั่นคง และความปลอดภัยทางด้านอาหารและสุขภาพ และได้มีการจัดตั้งโรงผลิตยา ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขึ้น โรงงานสามารถผลิตยาได้ทั้งยาแผนไทย หรือยาตามองค์ความรู้การแพทย์ทางเลือก และยาพัฒนาจากสมุนไพร เพื่อส่งเสริมธุรกิจสมุนไพร และผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ โดยได้ทำการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรตำรับยาแคปซูลฟ้าทะลายโจร ที่มีมาตรฐาน GMP แก่ทางผู้ประกอบการจากทางบริษัท HK Enterprise 2022 จำกัด เพื่อส่งจำหน่ายในร้านยาเพียวบิ๊กซีและมินิบิ๊กซีทั่วประเทศ ผลการดำเนินงานในครั้งนี้ ได้สนับสนุนการบริการวิชาการ ที่ก่อให้เกิดรายได้แก่ทางมหาวิทยาลัย ตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการในท้องถิ่น นำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐาน สามารถจำหน่ายในท้องตลาดเพื่อก่อให้เกิดรายได้ต่อไป ผลิตภัณฑ์อาหารขบเคี้ยวจากกระบวนการตัดแต่งเนื้อโคขุน จังหวัดสกลนครเป็นแหล่งผลิตเนื้อโคขุนโพนยางคำ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จากกระบวนการตัดแต่งเนื้อโคขุนเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ทำให้มีผลพลอยได้จากการตัดแต่งเนื้อโค ได้แก่ เศษเนื้อ พังผืด และอื่นๆ ในปริมาณไม่น้อยกว่า 1,000 กิโลกรัมต่อเดือน ซึ่งก็ได้มีการจำหน่ายไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีปริมาณเหลืออยู่จำนวนมาก จึงได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารขบเคี้ยว หรือผลิตภัณฑ์อาหารประเภทสแน็คฟู้ด โดยทางสหกรณ์การเลี้ยงปศุสัตว์ กรป.กลางโพนยางคำ ได้ร่วมกับสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะทรัพยากรธรรมชาติ จากการสนับสนุนงบประมาณจากโปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม และกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนื้อแผ่นอบกรอบ ตับแผ่นอบกรอบ และสไบนางทอดกรอบ คณะทรัพยากรธรรมชาติ ได้มีผลงานนวัตกรรมที่ยื่นจดอนุสิทธิบัตร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อรอนงค์ พวงชมพู เป็นผู้ประดิษฐ์ ดังนี้ 1. สูตรส่วนผสมอาหารสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้อง แคลเซียมโสบทั้งหมด 3 สูตร 2. สูตรน้ำหมักเพิ่มซีลีเนียมในยีสต์สำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องทั้งหมด 2 สูตร 3. สูตรส่วนผสมอาหารสัตว์ที่มีไลซีนสูง 4. สูตรส่วนผสมน้ำนมหมักสำหรับลูกโค 5. กรรมวิธีการสกัดโปรตีนในน้ำนม 6. กรรมวิธีการสกัดไขมันในน้ำนม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จัดโครงการชุมชนนวัตกรรมสำหรับนวัตกร กิจกรรมการถ่ายทอดและสร้างชุมชนนวัตกรรม คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ให้กับวิทยาลัยกสิกรรมและป่าไม้จำปาสัก และมหาวิทยาลัยจำปาสัก แขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยโครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถ่ายทอดนวัตกรรมด้านเกษตรเทคโนโลยี ด้วยระบบสมาร์ทฟาร์ม ภายใต้ความร่วมมือทางวิชาการ ตามข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กับวิทยาลัยกสิกรรมและป่าไม้ และมหาวิทยาลัยจำปาสัก อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษา มีทักษะ ประสบการณ์ การปฏิบัติงานจริง เพื่อบ่มเพาะให้เป็นนวัตกร อีกทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการในอนาคตอีกด้วย คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ร่วมกับ บริษัท โกลบอล ไทซัล พรีซิชั่น อินดัสทรี จำกัด จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาเครือข่ายอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ของบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความชำนาญในด้านวิชาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการจัดการเรียนการสอนต่อไป
นอกจากผลงานที่โดดเด่นข้างต้นแล้ว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ยังได้มีผลงาน นวัตกรรม บริการวิชาการ งานวิจัยอื่น ๆ อีกมากมาย และยังเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนคลัสเตอร์ที่ 3 Food and Health ซึ่งประกอบไปด้วย อาหาร สุขภาพ และสังคมผู้สูงวัย โดยได้ดำเนินงาน อาทิเช่น ได้จัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนากัญชากัญชงและสมุนไพร มทร.อีสาน ได้มีโรงงานผลิตยาสมุนไพรมาตรฐาน GMP PIC เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีมาตรฐาน ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้สมุนไพรต่างๆ มากมาย มีการจัดตั้งโรงงานน้ำมันหอมระเหย ภายในคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มีศูนย์การเรียนรู้คาม ที่เป็นศูนย์การศึกษาเรียนรู้แบบครบวงจรทั้งต้นทาง กลางทาง และปลายทาง มีงานวิจัยและส่งเสริมให้มีผู้ประกอบการเม่าในชุมชน ไม่น้อยกว่า 15 ราย และบริการวิชาการให้กับผู้ประกอบการและชุมชน เกี่ยวกับโครงการเม่า ทั้งต้นทาง กลางทาง และปลายทาง มีการรวบรวมสายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองมากกว่า 200 สายพันธุ์ และศึกษาวิจัยคุณลักษณะของข้าว มีการพัฒนาพันธุ์หมูพื้นเมืองเพื่อการบริโภค มีหลักสูตรการเรียนการสอนเกี่ยวกับการบริบาลผู้สูงอายุ มีหลักสูตรวิทยาศาสตร์สุขภาพและความงาม ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2566 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย หรือสมัครได้ด้วยตนเองที่อาคารสำนักงานวิทยาเขตสกลนคร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 098 602 2754 ราชมงคล สร้างคนสู่งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี